สวัสดีจ้าอยู่กับอาจารย์จ๋อมกับน้องเอิร์ธระดับม.2 นะจ้าเดี๋ยววันนี้น้องเอิร์ธจะมาแยกตัวประกอบให้ดูนะจ๊ะเริ่มเลยลูกตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ7ก่อนนะจ๊ะ 10x บวก4ก็จะแยกเป็น เอาที่ชัดนะ อันนี้น่าจะชัดเลย2อันนี้ดีกว่าลูก ข้อ2 7x ลบ14จะมีอะไรซ่อนอยู่ดึงออกมา ข้างในก็ได้เป็น x ลบกับ2ดีมากไปต่อไปลบ 9x บวก3ก็จะมีอะไรซ่อนอยู่ดึงออกมา ถ้าดึงลบ3ข้างในก็เป็นลบเอาได้ต่อไป ลบ8ลบ 12x ดึงตัวร่วมออกมาเป็น4ได้ ข้างในก็จะเป็นอะไร ลบ2ลบ2ก็ลบเหมือนเดิมถ้าเกิดดึงแค่ตรงนี้ลบอะไรกับ 3x ถูกต้องต่อไป 14y บวก 26z ดึงออกมาเป็นอะไร2ก่อนถูกต้องข้างในเหลือเป็น 7y บวกกับ13ถูกต้องไปต่อ x กำลัง2บวก 13x ดึงออกมาดึงตัวร่วมเป็น x มาก่อนถูกต้องข้างในเหลือเป็น x บวก13ถูกต้องต่อไป z กำลัง 3z กำลัง2ลบ 2z ดึงอะไรมาลูกรวมก็เป็น z ถูกต้องข้างในตัวแรกเหลือ3แล้วก็ z ด้วยใช่ไหม 3z ด้วยใช่ป่ะเพราะมัน z กำลัง2ข้างในตัวหนึ่งเหลือแค่ลบ2ถูกต้อง ต่อไปขอแยกเป็น2วงเล็บนะลูกนะ x กำลัง2บวก 9x บวก14แยกเป็น2วงเล็บได้ไงลูก ใช่ปะ มันต้องแยกเป็นไงลูกมันต้องแยกเป็น2วงเล็บออกมาลูก2วงเล็บต้องมี x ทั้งคู่2วงเล็บนี้ปิดวงเล็บตรงนี้ก่อนครับอะไรคูณกันได้14บวกกันได้9มั่งก็คือ7กับ2ก็เป็นบวก7กับบวก2ต่อไป n กำลัง2บวก 15n บวก14ก็แยกได้เป็น n 2วงเล็บก่อน คราวนี้คิดการอะไรคูณกันได้14แล้วบวกกันได้15ก็มี1กับ14เป็นบวก1กับบวก14ถูกต้องต่อไป y กำลัง2บวก 10y บวก24แยกเป็น y ได้2วงเล็บก่อนลูกทำ2วงเล็บไปก่อน อะไรบวกกันไอ้คูณกันได้24แล้วบวกกันได้10ก็น่าจะเป็น6กับ4โอเค ต่อไป x กำลัง2บวก 7x ลบ18มี x 2วงเล็บก่อนใส่2วงเล็บไปก่อนนะลูก อะไรคูณกันได้ลบ18แล้วบวกกันได้7 ก็ 9 กับ 2 ใช่ไหมแต่ต้องเป็นบวก 9 แล้วก็ลบ 2จะได้ออกมาเป็นติดลบ 18 แล้วก็บวก 7 นะจ๊ะ ต่อไป x กำลัง2ลบ 9x บวก 20 อะไรคูณกันได้ 20 แล้วบวกกันได้ติดลบ 9 ก็ต้องเป็นลบทั้ง2วงเล็บเนาะเป็น x อะไรดี อะไรคูณกันได้ 20 ดี มี 4 กับ 5 แล้วก็ 2 กับ 10 เอาคู่ไหนดี 4 กับ 5ก็เป็น
สี่กับห้า
x ลบ 4 กับ x ลบ 5 นะ โอเค เสร็จจ้า